สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบท่านครับ วันนี้มาเบิ่งรถตัดอ้อยครับ นี่ครับ พัดลมครับ นี่จะเป็นหม่องสายพานลำเลียงอ้อยนะครับ อันนี้เป็นเป่าใบครับ จะใช้หลักการดูดนะครับ ดูดลำอ้อยขึ้นมา สิ่งใดที่มันเบามันจะเป่าออกพุ้นครับ อ้อยก็สิตกลงนี่ครับ ตกลงนี่ครับ สายพานไปนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยไฮดรอลิก หรือว่าปั๊มน้ำนะครับ หม้อน้ำครับ พาเบิ่งเครื่องยนต์ครับ โคตรใหญ่ครับ ครับ เครื่องยนต์ครับ จักสูบวะ เทอร์โบนี่โคตรใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่ขนาดครับ พาเบิ่งทางปั๊มไฮดรอลิกครับ เบิ่งฝั่งปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปาดโธ่ ตัวได้ปั๊มแม่วะ สุดยอดครับ โคตรใหญ่ครับ ขนาดปั๊มไฮดรอลิกนะครับ นี่เป็นกองไฮดรอลิก ได้ปะ เจ้า
ผมก็บ่ได้อยู่ไทยนะครับ บอกเขาอยู่ที่แรกแล้ว เขาบ่ได้ถาม เว้าไป คิดไปนำเขาเสียได้ว่าบ้านนั้นอันนี้อะไร
จักสูบบ่ สี่หรือหก หก น่าจะเป็นหกสูบครับ หกสูบเทอร์โบ เบิ่งนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก สุดยอดครับ ไฮดรอลิกทั้งนั้นครับ แจ๋วครับ ใบตัดมันนะครับ อันนี้ตรงนี้จะเป็นใบตัดมัน มันก็สิไปตามนี้ครับ แจ๋ว แจ๋วครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ